สวัสดีค่ะ แพทค่ะ จาก Regent Home Car ค่ะ ก็วันนี้นะคะ แพทอยากจะมารีวิวค่ะ หรือว่าจะมาทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งจริงๆ เราเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราโทรหาลูกค้าที่เคยซื้อรถกับเราไปนะคะ แต่คราวที่แล้วเนี่ยเป็นลูกค้าเอ่อที่เคยมาดูรถมาดูรถเอง ตัดสินใจรถเอง แล้วก็เอ่อใช้ไปได้ระยะเวลาหนึ่งเกิน หนึ่ง ปีนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างรถใช้ดีไหมเป็นยังไงถูกใจคนถามเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่รอบนี้นะคะจะพิเศษกว่าคราวที่แล้วนะคะ เพราะว่าแพทจะมาสุ่มโทรหาลูกค้าที่ไม่เคยเห็นรถเราเลยนะคะ แล้วก็ให้เราไปส่งที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นระยะเวลาก็คือนานพอสมควรค่ะบางบางท่านก็เป็นปีแล้วนะคะ บางท่านเกิน หก เดือนแล้วนะคะ ก็อยากจะโทรไปสอบถามนิดนึงค่ะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พอใจถูกใจไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายแรกกันเลยนะคะใครดีอะจริงๆก็อาจจะมีเตรียมไว้อยู่นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะโทรติดไหมเอ่ออ่ะโอเค พี่อาคมนะคะ ซื้อ Vios กับเราไปนะคะ ลูกค้าอยู่ราชบุรีค่ะ เดี๋ยวลองโทรหาแกดู อันนี้ลูกค้านะคะ ตัดสินใจได้ภายในหนึ่งวันเลยนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ผ่านวันเดียว แล้วก็ส่งรถเลย จะจำเราได้หรือเปล่านี่สี่ประเด็น ลองดูนะของแกจะเป็นธุรกิจส่วนตัว
พูดพูดเยอะๆเลยรีบลูกค้า
พี่อาคมสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่อาคม
จากไหนครับ
แพทนะคะจาก Regent Home Car ค่ะ
ครับ
จำได้ไหมเอ่ย
อ๋อ ได้ <laughs> ได้
จำได้นะคะ เอ่อ ตอนนี้แพทกำลังเอ่อทำคลิปสอบถามลูกค้าอยู่ค่ะว่าลูกค้าเนี่ยไม่เคยเห็นรถเราเลย แล้วก็เราเอารถไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ แล้วตอนนี้ใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่
เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่า
เอ่อ รถใช้เป็นยังไงบ้างคะ
รถเหรอ
ใช่ค่ะพี่
ครับก็ ก็โอเคนะผมว่าผมแต่อย่างว่าแหละก็ไม่เคยใช้รถเล็กแต่ว่ามันก็ก็โอเคฮะใช้ใช้ก็ตามศักยภาพก็ขับไปไหนมาไหนมันก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้
ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วครั้งแรกเลยอะที่ที่แพทเอารถไปส่งพี่อะพี่รู้สึกเห็นรถแล้วเป็นยังไงแบบสวยกว่าในรูปไหมหรือว่าเหมือนตัวจริงเลยแล้วก็แบบประทับใจคิดไว้ในใจว่าแบบเฮ้ยไม่ไม่คิดว่าจะสวยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณนี้นะที่ก็เข้าใจว่าเออเรามองเห็นในรูปเราก็เราก็มาดูแล้วละเอียดดูพอมาจอดมาดูก็มันก็โอเคอะรับได้กับราคาที่ว่าอะไรต่ออะไรเราก็เราก็ว่ามันโอเคนะ
แล้วก็ก็คือไม่รถเนี่ยตรวจเช็คสภาพแล้วคือรถใช้งานได้ปกติเนาะแล้วก็ไม่ไม่ได้มีแบบว่าคือไม่มีอะไรที่แพทไม่ได้แจ้งอย่างเช่นสมมุติว่ามันมีรอยชนมาอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นไม่มีเลยใช่ไหมคะก็คือสวยตามรูปแล้วก็สมบูรณ์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็ก็ตามนั้นนะตามตาม
<chuckles> รถโอเค
ตามตามที่คาดตามที่เห็น
ตามที่เห็นโอเคก็คืออย่างที่คาดหวังไว้ว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะแบบตามที่เราเห็นในรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ลองใช้ดูแล้วเครื่องเครื่องยนต์อะไรต่อมีอะไรมันก็ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราคิดไว้อะนะว่าเออมันต้องประมาณนี้ประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าพี่อาคมนี่ก็คือแบบคือจริงๆที่พวกคลิปหรือว่ารีวิวอะไรที่พวกแพททำอ่ะก็ก็ทำให้พี่มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะว่าแบบเออแบบเห็นคลิปแล้วเห็นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ไม่ไม่ผมก็เทียบเทียบหลายๆที่อะนะเทียบหลายๆที่เพราะแถวบ้านมันก็มีเต็นท์รถเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยราคาถูกกว่าอะไรก็มีแต่ที่ว่าเราก็
อืม
เราก็เออเราก็ก็พอดูรถเป็นนะนะว่าลูกก็เป็นช่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วอะไรถึงทำให้พี่อาคมตัดสินใจซื้อรถที่รีเจนนะคะพี่ว่าแบบว่าอยู่ตั้งไกลแน่แบบใกล้ๆก็มีทำไมถึงซื้อถึงกรุงเทพเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนกับลักษณะเออมีความจริงใจดีเพราะว่าบางที่เขาก็เอารถที่แบบยังไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะยังยังคือคือนี่เริ่มต้นแบบว่าที่เราดูเราเห็นว่าเออเขาเอารถแบบที่ยังไม่ได้เซ็ตไม่ได้ทำไม่ได้อะไรมาแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเออมันก็เรียวๆดี
คือ อ๋อใช่ๆเพราะว่าพี่อาคมมาจากคลิปแรกที่แพทอะยังไม่ได้ทำรถเลยใช่ไหมพี่
ดูว่ามัน เห็นชัดดี ใช่ใช่ใช่เพราะเราเห็นรถที่ยังไม่ได้ทำมาเราก็
ยังยังแบบว่าเป็นแบบรถเดิมๆที่เพิ่งเข้ามาเลย
อ่ามันก็เราพอเห็นเขาถ่ายรูปมามันก็เป็นสภาพตามนั้นพอตกแต่งออกมาแล้วเราก็คิดอยู่ว่าเออถ้ามันทำออกมาแล้วมันก็ก็น่าจะดีอะนะเราก็เออแล้วก็เห็นว่าเออเราก็ติดตามอยู่อะว่าเออเขาก็ทำรถสะอาดสะอ้านดีมันคงไม่ย้อมแมวคงไม่อะไรเราก็เชื่อมั่นตรงนี้เราก็เออ
ได้ค่ะ
เอาตรงนี้แหละวะ
<chuckles> ถ้าถ้ายังไงนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนหรือว่าญาติญาตินะคะสนใจอยากได้รถมือสองแพทฝากพี่อาคมแนะนำให้แพทด้วยนะคะ
เออ ได้นะเพราะว่าเพราะว่าผมไปดูหลายที่อะแต่ว่าเออบางที
ได้ค่ะ
ไปเยอะบางทีเขาไม่ค่อยสนใจเราอะไรอย่างนี้ไงเราเขาเขา
อืม
อ่าเขา บางบางลูกค้าเขาบางบางเต็นท์บางที่บางอะไรเขาเออ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกอะของพี่อาคมทำอาชีพอิสระใช่ไหมแล้วก็ไม่มีเอกสารอะไรบางที่เขาก็แบบดูว่าแบบไม่อยากดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแพทก็ทำให้พี่จบ
เราเอออย่างนี้เขาเออเขาไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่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  เขาเขาคงไม่เชื่อมั่นเราอะว่าเออ
ได้อย่างเร็ว
เออว่าเราจะส่งไหวอะไรไม่ไหวอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าอันนี้เราก็เออ มันก็หลายอย่างอะเนาะแต่ถ้าที่นี่ผ่านให้เราก็โอเคว่ารถรถมันก็โอเคตามนั้นก็ใช้ได้
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่อาคมอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้แพทนะ
ได้ได้ได้ถ้าถ้าถ้ามีใครถ้ามีใครนั่นจะแนะนำไปแล้วก็
ได้ค่ะพี่อาคม ได้ได้เลยค่ะพี่อาคมวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเค ก็ผ่านไปหนึ่งนะคะ ก็อาจจะคุยกันยาวนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันนานเนาะ ก็ตั้งแต่แกรับรถไปนะคะ ก็มีโทรไปถามครั้งหนึ่งว่ารถถูกใจไหม เป็นอย่างที่คิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคือคาดหวังกับรถที่ตัวเองอ่ะไม่เคยเห็นรถจริงมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แกก็โอเค แต่ทีนี้ว่ามันผ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยอยากจะโทรไปถามว่า เออมันมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนอ่ะไม่ได้ดูรถเลย อ่ะ โอเค รายแรกอันนี้เมื่อกี้ราชบุรีนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น อยากโทรหาครู อ่า อันนี้เป็นคุณครูค่ะ อยู่ต่างจังหวัด อ่ะ ลองเป็นข้าราชการบ้าง อันนี้ก็ไม่เคยเห็นรถเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใช้รถไปได้สักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า แกจะแฮปปี้กับรถไหมนะ ลูกค้านะคะ เขาก็จะตอนแรกไม่มั่นใจเลย ไม่กล้าซื้อที่เรา พยายามคุยกันอยู่นานค่ะ ส่งคลิปส่งอะไรให้ดู พอแกมัดจำมาแล้วก็แบบ เออ
ครับ
ครูจอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูจอยแพทจาก Regent Home Car นะคะ จำได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมครับ
โอเค ครูเป็นยังไงบ้างคะ รถยังใช้งานดีอยู่ไหม
โอ้ใช้ดีครับใช้ดีครับ
ใช้ดีถูกใจเลยนะ
ครับใจอยู่ครับ
โอเคแล้ววันแรกอะที่แพทอะเอารถไปส่งครูอะที่ครูเห็นแวบแรกเลยเป็นไงบ้าง
ก็สวยครับรถสวยถูกใจอยู่ทั้งบ้านก็ถูกใจอยู่
ทางบ้านถูกใจ ตอนแรกแบบแอบมีกังวลใช่ไหมครูกลัวจะแบบว่าเฮ้ยเหมือนในรูปหรือเปล่าหรือว่าจะดีจริงอย่างที่รีวิวไหมใช่ไหม
ครับครับก็กังวลเหมือนกันครับ
<chuckles> แต่พอใช้ไปสักระยะหนึ่งก็โอเคใช่ไหมคะเพื่อนๆชมไหมคะครู
ครับก็ ก็รถมันยังสภาพยังดีอยู่ ก็
เป็นก็มันสีก็สวยอยู่ครับ
<chuckles> เราดูแลทำความสะอาดเนาะเราอบโอโซนแล้วก็รถสะอาดนะคะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยไปส่งให้ครูก็เอ่อครูอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
ครับครับครับ อยู่มุกดาหารครับ
อาครูอยู่มุกดาหารครูแพทถามนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้ครูตัดสินใจแบบครั้งแรกเลยที่ทำให้ครูตัดสินใจว่าเอ้ยเออซื้อที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปดูรถเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนึ่งละก็เราต้องการรถใช้รถด้วยเนาะเอิ่มก็ดูแต่พอดูรูปแล้วก็โอเคนะดูสภาพภายนอกภายในก็เห็นว่ามันถูกสเปคด้วยนะครับผมชอบสีดำแต่ได้สีดำก็โอเคเลยมันเข้าทางเลยนะครับ
ใช่แล้วแพทก็มีรายงานการตรวจสภาพของ inspection ใช่ไหมคะให้ครูดูว่าเออเนี่ยเป็นรถที่เรารับประกันนะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็เลยมั่นใจในส่วนของตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
<chuckles> โอเคค่ะครูแล้วก็เอ่อยังไงถ้ามีเพื่อนๆญาติๆนะคะหรือว่าในครูเหมือนกันนะคะอยากได้รถมือสองสภาพดีฝากแนะนำด้วยนะคะครู
ครับก็มีคนสนใจอยู่เขาอยากได้รถรถเก๋งอยู่แต่ตอนนี้ก็กำลัง
ได้เลยค่ะครูได้เลยเดี๋ยวแพททักไลน์ไป
เขากำลังพิจารณาอยู่
เดี๋ยวแพทส่งรายละเอียดให้ถ้าอยากได้ประมาณไหนส่งให้เหมือนเดิมค่ะครูไม่ต้องห่วงส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิม
ครับ อ๋อครับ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 เดี๋ยวจะแนะนำให้ครับ
ได้ค่ะครู ยินดีค่ะครูหนูมีค่าแนะนำให้ครูด้วยนะถ้าจบได้
ครับครับเดี๋ยวก็คงเขาก็ก็ต้องพิจารณาอยู่เขากำลังดูเรื่องงบประมาณของเขาอยู่ครับ
โอเค ได้เลยครูไม่มีปัญหาค่ะฝากเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook ก็ได้ค่ะหรือว่าเดี๋ยวทักไลน์แพทมาก็ได้เดี๋ยวแพทส่งรายละเอียดให้
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะได้ค่ะครูขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับก็ถ้ามีอะไรก็จะติดต่อเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะโทรหาแพทได้ตลอดค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ
อันนี้ครูก็น่าจะตกใจอยู่ว่าอยู่ๆแพทโทรไปได้ไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือปกติก็ไม่เคยไม่เราไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็คืออันนี้ไม่ได้เตรียมนะคะก็คือคุยกันสดๆเลยก็บางคนก็คือยังเก้ๆกังๆในการตอบคำถามอยู่ว่าก็ยังงงๆอยู่ว่าอยู่ๆแพทโทรกลับมาหาทำไมอะไรอย่างเงี้ยโทรมาถามอะไรการใช้งานเนาะอืมโอเคต่อไปเมื่อกี้เป็นข้าราชการแล้วอยู่มุกดาหารนะคะไม่เห็นรถเช่นเดียวกันค่ะก็ยังตัดสินใจซื้อรถที่เราอยู่นะอืมต่อไปจะเป็นอะไรดีโอเคคนสุดท้ายนะคะอันนี้คือแบบยากมากเป็นเคสหินเลยนะคะน้องน้องอาร์มเขาเรียกว่าเขาชื่อน้องอาร์มนะคะคือเขาอะทำเอ่อเพิ่งเรียนจบมาทำงานก่อนหน้านี้ได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็มาขายของออนไลน์นะคะแล้วก็คือแบบสต็อกก็ไม่มีเพิ่งซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้ Civic เอฟ ซี ตอนแรกเราแอบแอบคิดแล้วเฮ้ยโอ้โหแม่ง Civic เอฟ ซี เด็กวัยรุ่นอะอายุแค่ประมาณยี่สิบเอ็ดปีอะจะเอา Civic เอฟ ซี แล้วขายของออนไลน์ด้วยเราก็เราไม่มีเครดิตด้วยเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นเคสที่แบบท้าทายอะเราก็เลยแบบอยากลองโอเคเราก็เลยคุยเปิดใจกับน้องว่าแบบเฮ้ยคือพี่อะแบบเจ็ดสิบสามสิบเลยนะคือแต่พี่มั่นใจว่ามันต้องผ่านแน่แต่กลัวยอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือคือพี่จะทำให้เราผ่านให้ได้แล้วน้องมันมีความมุ่งมั่นมากมันช่วยทุกอย่างเอกสารอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่าเอ่อ ตอนนี้ใช้รถเป็นยังไงบ้างนะอ่ะเดี๋ยวโทรหาน้องอาร์มกัน เฮ้ยไม่รับด้วยเว้ย ทำไมสายไม่ว่างอะวัยรุ่นอะไรโทรอีกที โอเคละ น้องอาร์ม
สวัสดีครับ
น้องอาร์ม
สวัสดีครับ
น้องอาร์มสวัสดีครับพี่แพทนะ
ครับผม
เอ่อจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับจำได้จากดีเจนใช่ไหมครับ
โอเคโอเคครับ ใช่ครับขอบคุณครับคืออย่างนี้เอ่อตอนนี้พี่กำลังทำเอ่อสัมภาษณ์ลูกค้าว่าแบบเฮ้ยใช้รถเราไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยน้องอามจำวันที่เราจัดไฟแนนซ์ได้ไหมว่ามันยากแค่ไหนจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
โอเคแต่ว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมาได้เนาะ
ครับ
โอเคพี่ส่วนหนึ่งพี่ก็ขอบคุณน้องอาร์มนะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะตอนแรกเราก็แบบเกรงๆว่าแบบเอ้ยกลัวไม่ผ่านแต่ว่าเฮ้ยคือมันเป็นเคสหินสำหรับพี่เลยนะแต่ว่าเอ้ยอยากลองอยากช่วยให้น้องได้รถอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะสู้ไปด้วยกันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคคืออย่างนี้พี่อยากรู้ว่าตั้งแต่วันที่หนูหนูออก Civic เอฟ ซี ไปเป็นยังไงบ้างรถมีปัญหาอะไรไหม
อืมไม่มีปัญหาอะไรเลยครับขับดีมากเลย
เออแล้ว
ใช่
ที่เห็นว่าคือตอนแรกน้องอะคือตัดสินใจจองตั้งแต่เอ่อยังยังไม่ได้มาดูรถจริงเลย
ใช่ครับ
น้องอาร์มดูดูคลิปดูคลิปมาอะคลิปเนี่ยมันมันทำให้น้องอาร์มตัดสินใจซื้อรถแบบราคาเกือบเกือบเจ็ดแสนได้เลยใช่ไหม รถคันแรกของเราอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ครับก็ผมดูดูรีวิวมาครับแล้วเขาก็ อ่ารีวิวเข้าใจง่ายดีครับแล้วก็ถ่ายให้ดูหมดเลยครับไม่ว่า แบบทุกอย่างเลยทุกซอกทุกมุมแล้วก็รถสวยผมก็เลย อ่ะลองลองดู
รถคันแรกก็ทำให้มั่นใจด้วยใช่ไหมแล้วก็พี่ที่น้องอาร์มบอกว่าที่อย่างอย่างหนึ่งเลยที่เชื่อเลยก็คือ inspection
ใช่ครับ
เพราะน้องอาร์มเคยไปดูอีกที่หนึ่งแล้วเขาเขาไม่มี
ใช่
inspection ให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็
ไม่มีอะไรให้ดูเลย
ไม่มีอะไรให้ดูแต่ทีนี้พอเป็นคลิปแล้วก็ทำให้น้องอาร์มโอเครีบตัดสินใจจองมาเลยจัดไฟแนนซ์พี่วิ่งให้ไฟแนนซ์ไปจัดเลยแล้วก็น้องอาร์มค่อยผ่านแล้วค่อยมารับรถ
ใช่ครับ
โอเคแต่ตอนนี้ก็คือรถใช้ดีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับใช้ดี
โอ้ใช้ดีโอเคถ้ายังไงเพื่อนๆหรือว่าญาติๆอยากได้รถมือสองพี่ฝากแนะนำด้วยนะ
ได้เลยครับ
โอเคได้น้องอาร์มขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ พูดดีมากเลยครับ พูดดีครับ ทุกอย่างผ่านไปได้ดีครับ ก็เอ่อสำหรับ ก็คือเราผ่านไปลองลอง test ดูประมาณสาม สามคนนะคะก็แต่ละเคสเนี่ยก็ไม่เคยเห็นรถเลยนะคะการโอนจองก็คือมามาจากมาจากคลิปล้วนๆเลยค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือมีมีแค่คุณวิทยาคมอ่ะอ๋อคุณวิทยาคมคือมาจากคลิปเหมือนกันแล้วก็จะมีแค่ครูมั้งที่ที่ที่เห็นรูปคุยรายละเอียดกันนะคะทำให้เขาตัดสินใจได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คือคือที่ที่แพทอยากทำคลิปให้ลูกค้าเนี่ยก็คืออยากเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่กำลังดูคลิปเราอยู่ หรือว่าที่กำลังตัดสินใจซื้อรถมือสองกำลังดูดูเอ๊ะจะซื้อ Regent ดีไหมหรือจะซื้อที่ไหนดีอะไรเงี้ยคือเราอันดับหนึ่งเลยคือคุณภาพของรถนะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ช่วยผ่านช่วยผ่านให้ลูกค้าผ่านเคสอะไปได้รับรถได้อะไรเงี้ยคุยกันด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็มีใจบริการด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะอยากปรึกษาเคสนะคะของเราปรึกษาฟรีนะคะ แล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ ออกรถได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่งรถฟรีถึงบ้านนะคะ ค่าจัดค่าโอนก็คือไม่มีและโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะคะ ก็มีให้มากมายนะคะ สูงสุดก็คือประมาณเกือบถึง หนึ่งแสน บาท ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ค่าโอนฟรีนะคะ ค่าส่งฟรี ประกันฟรีนะคะ หรือว่า warranty เกียร์เครื่องยนต์นะคะ ในบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ หรือว่าการจะเป็นการทำรถ car spa อบโอโซนอะไรพวกนี้ก็คือทุกอย่างนะคะ ก็ยังเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่ของแถมของพรีเมียมนะคะ ลูกค้าก็ยังสามารถได้อยู่เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่อยากปรึกษาเคสก็ลองดูค่ะ แล้วรถเราก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ทุกคัน มีรายงานการตรวจสภาพนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ
ฝาก อี พี หน้าด้วย
ก็ยังไงนะคะ ลูกค้า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อๆไปอีกค่ะ แต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ารอบหน้าจะเป็นแบบไหนนะคะ จะเป็นที่ลูกค้าเนี่ยเป็นแนะนำหรือว่ายังไงนะคะ แต่ว่าคือทุกเคสที่ทำมาเนี่ยก็คือผลตอบรับดีมาก อย่าง อี พี แรกเนี่ยก็คือพอลูกค้าเห็นนะหลายๆคนเขาก็แบบเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วหวังว่า อี พี นี้นะคะจะได้การตอบรับที่ดีมากขึ้นนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยไม่เคยเห็นรถเลยโอนจองมานะคะ แล้วก็รถส่งถึงบ้าน อะไรที่ทำให้เขามั่นใจได้ขนาดนั้นก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแพทต้องลาไปก่อนนะคะ ฝาก Regent Home Car ด้วย สวัสดีค่ะ